เราจะมาเล่นเกม Gartic Phone นานี้ เออเอ๊ะฮะเอ๊ะ หรือเปล่านะ มีคนใช้ทูในการวาดเอ่อขนมปังเบคอนไข่ดาว มันสไตล์อังกฤษหรือเปล่านะ ต่อไปอัลบั้มของคุณจีจีนะคะ แต่แดง อย่าบอกนะว่า อย่าบอกนะว่าพิมพ์ไม่ทัน เพียงแค่ เพียงแค่ฟอฟัน ตัวเดียว คุณแทนนี่สามารถสั่งสั้นสั่งสั้นสร้างสรรค์สั่งสรรค์ กิวเนสก็มีมทิส อ๋อ อันนี้จะน่าจะเป็นขนมปังหรือเปล่านะ กลายเป็นเสื้อ ก็เลยกลายเป็นผัก แล้วฟูมิก็ตอบไปว่าคุณมนุษย์กำลังตากผ้า คนสุดท้ายเป็นแซนด์วิชผลไม้ไส้วิปครีม อันนี้ดูไม่ค่อยใช่แซนด์วิชเท่าไหร่นะคะ ขนมปังวิปครีมมีเชอรี่อ่ะ เดี๋ยวนะ อย่าบอกนะว่า อย่าบอกนะว่า เบค ฟูมิฟูมินึกว่ามันจะกลับมาที่แซนด์วิชได้เพราะมันมีหลายชั้นนะ เบเบ อ๋ออันนี้ก็อ๋ออาจจะเพิ่มอะไรมาให้เยอะนิดนึงนะคะ จากเบคอนหมูก็กลายเป็นอาหารเช้าสไตล์อังกฤษนะคะ ที่แท้จริงน่าจะเป็นสไตล์อเมริกันนะคะ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่านะคะ ถ้าเรารับสารต่อจากกันมากๆนะคะ จากแซนด์วิชจะกลายเป็นเบคอน จากเบคอนจะกลายเป็นอาหารเช้าสไตล์อังกฤษนะคะ